สาวยุคใหม่แสนสุขสม ไม่เข้าสังคมเกินค่า เมื่อแลกรุ่น หุ่นดารา ผ่องแผ้วโสภาง สุดโก ฉันชอบแต่งหน้า ทา เล็บแล้วชอบสายเทปเดินชอ
นี่ครับ นางเอกนักกรพรพิมลครับในช่วงนี้
สาวเองมีชื่อปานันค่ะ ปานันคนนี้เป็นลูกสาวคนโตของแม่คุณหญิงหนอดพิงนองนอย ยังมีน้องสาวอีกคนหนึ่งมีชื่อวาสนา พูดถึงวาสนานะคะ ฉันเนี่ยกลุ้มใจที่สุด ไม่รู้มันเกิดมาได้ยังไง ผิดพ่อผิดแม่ผิดพี่ผิดน้อง ตอนนี้มันแอบคบหาดูใจกับ
มาแล้วครับคุณโซยสวมบทบาทเป็นคุณหญิงนอตทิ้งนางหน่อย
ฉันเนี่ยอายเพื่อนที่สุด ทุกวันนี้ผู้คนซุบซิบนินทา อุ๊ยตายแล้ว
โอ้โห
คุณหญิงแม่คะ
ป้าน่ะลูกแม่
บาหนันไหว้ด้วยค่ะ
ไม่ต้องไหว้ลูก
คุณแม่คะ
แหม จ๋าจ๋าลูก
คุณแม่รู้หรือเปล่าคะคุณแม่ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วนะคะ หนูอายเขาที่สุดเลยอะ
เรื่องอะไรเรื่องอะไรแหมอย่าเอาเรื่องซีเรียสมาสิลูกแม่กำลังจะชวนหนูไปตะวันแดงไปกะโวกะโวกะโว
โอ้โห ไม่ไหวนะคะ คุณแม่ ก่อนจะไปกาโวเนี่ยไปหาอีหานี่ก่อนดีไหมคะคุณแม่
ใครกันลูก
ก็ลูกสาวคนแรกของคุณแม่ไงคะทำตัวเสื่องเสื่องต่อหน้าเรา แต่รู้หรือเปล่าคะลับหลังเนี่ยแอบไปคบหาดูใจอยู่กับไอ้บุญนำไอ้เด็กวัดพวกเพื่อนๆไฮโซของลูกหนูนะซุบซิบนินทากันใหญ่เลย ลูกหนูอายเขาค่ะคุณแม่
นี่หมายความว่าวาสนาลูกสาวคนเล็กของคุณหญิงหนอดอิงนองหน่อย
ทำตัวไม่ดีค่ะ
มันไปตามไม่รักดีไปเข้าสู่กับผู้ชายไอ้บุญนำ
ถูกต้องค่ะ ใช่
รู้ไหมมันอยู่ที่ไหนพาแม่ไปลูก
หนูแอบได้ยินมา มันนัดกันไปที่ท้ายวัดค่ะคุณแม่ ไปซ่องสุมกันอีกแล้วลูกหนูอายเขาค่ะคุณแม่
โอ้ย นางวาสนานางลูกไม่รักดีพาแม่ไปแม่จะไปบุกไปทีหน้าพวกมัน
จัดหนักค่ะคุณแม่ค่ะ